เรื่องนี้อ่ะ ขอเรื่องนี้หน่อย ไอ้เรื่องนี้ว่าไง เขาบอกว่า อะไรอะ คือมันมีค่าอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยนะพี่อะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งคือ พี่ไม่เคยเรียนรั้วมหาลัยนะพี่เป็นความใฝ่ฝันพี่ตอนเด็กๆเหมือนกันว่าอยากจะเป็นสาวแบบนักศึกษานะตอนนั้นหนังคุณนิดอรพันธ์นี่โด่งดังมากเลยนะจากไฟสตาร์นะ ก็จะทำหนังเกี่ยวกับรั้วมหาลัยน้ำพุเอยหรือว่าจะเป็นหลายๆเรื่องเลยนะครับที่จะมีดาราตอนนั้นเต็มเลยนะครับ ใฝ่ฝันเหมือนกันครับว่าอยากจะเป็นนักศึกษาอยากจะเรียนมหาลัยอยากจะจบปริญญานะครับเพราะว่า ก็เป็นความใฝ่ฝันของบ้านแต่ละบ้านที่มีลูกเต้าจบปริญญามาแล้วก็จะได้งานทำดีๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งเป็นกรรมกรแบกหามอะไรอย่างเงี้ยครับ คำวลีที่บอกว่าเป็นเจ้าคนนายคนนะครับเนี่ยผลิตมาเจ้าคนนายคนแบบนี้เลยแบบที่เรากำลังเจอกันอยู่นี่เลย เนี่ยเลยรุ่นปริญญาเป็นใหญ่นะครับเนี่ย นะครับที่กำลังบริหารประเทศเนี่ยรุ่นปริญญาเป็นใหญ่ ล้วนแล้วแต่ได้รับปริญญามาทั้งนั้นน่ะ เนี่ยสารเสริญตะบงตะแบงอะไรก็รับปริญญามาทั้งนั้นน่ะ คำถามพี่วันนี้นะถ้ารับปริญญาแล้วความเป็นคนแม่งลดลงไปรับไปเพื่อ ถ้าความเป็นคนมันน้อยลงอ่ะก็อย่าจบแม่งเลย จริง คือพี่ไม่เคยอยู่แล้วพี่ก็ไม่เคยรู้ว่าไอการรับปริญญาที่ใส่ชุดหรูๆหราๆเนี่ยครับแล้วดูมีเกียรติมากๆเนี่ยครับมันจะต้องใช้จ่ายอะไรบ้างวันนี้พี่ก็เลยไปสอบถามมาจากเพจเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจดังมากนะฮะเป็นเพจที่สลิ่มเกียรติสุดๆนะ ก็ไปถามมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะเวลาที่เขารับปริญญาเนี่ยเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมปรากฏว่า เนี่ยเขาเขียนมามันมีหลายอันมากมันเยอะมากเลยนะครับ รับปริญญา1วันเนี่ยครับเสียตังค์เป็นหมื่นกันเลยทีเดียวอ่ะโอ้10,000ตอนนี้ซื้อได้หลายอย่างมากเลย คือเคยไปงานรับปริญญาของน้องๆที่เคยมาทำรายการด้วยนะครับแล้วก็ น้องบอกว่าจ่าย 5,000 บาทเฉพาะวันรับนะครับ แล้วก็ต้องยืนเข้าแถวรอเวลา เยอะกระบวนการเยอะมากหลายคนก็บอกว่า ผมสุขใจที่ได้เอาไป ได้ทำให้ที่สิ่งที่พ่อแม่ตั้งหวังไว้สำเร็จนั่นคือสิ่งที่เขาสุขใจแล้วพี่จะถามว่ามึงเสียใจไหมเนี่ยที่มึงเสียเงินเนี่ยเสร็จทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเสียใจมาก คือค่านิยมของปริญญาเนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนแล้วแต่ทั่วโลกเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังพยายามจะไม่เปลี่ยนอยู่นะครับแถมมีคนออกมาบอกว่าบางบริษัทจะไม่รับคนเข้าทำงานถ้าไม่มีรูปรับปริญญามาแนบมาด้วยเนี่ยนะฮะค่านิยมเก่ามาก คือ ก่อนที่มันจะประกาศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนนะครับฟังสุกัญญา คุณดูการบริหารของคนรุ่นรับปริญญาเป็นใหญ่เป็นตัวตั้ง แล้วคุณจะเห็นผลของบริษัทของคุณนะครับว่าคุณรับคนที่รับแต่ปริญญาเนี่ยโดยไม่มีประสบการณ์เข้าไปทำงานอ่ะมันจะเกิดผลอะไรกับประเทศกับบริษัทของคุณไม่ต่างกับประเทศของเราตอนนี้หรอกครับ จริง ดังนั้นถ้าคุณไม่เอาคนที่มีประสบการณ์หรือว่ามีความคิด create สร้างสรรค์คุณก็จะได้คนเข้าไปทำงานแบบที่ประเทศเรามีผู้บริหารอยู่ณตอนนี้ครับผม รุ่นนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับรุ่นนี้รุ่นปริญญาประดับทั้งสิ้น บางได้มาจริงๆบางได้ซื้อมาด้วย บางคนก็ไม่มีก็แอบอ้างเอาก็มีนะฮะ บางคนแค่วิ่งวิ่งก็ได้รับมาแล้ว บางคนไปร้องเพลงก็ได้รับมาแล้ว สุกัญญาเนี่ยแค่ไปร้องเพลงในกองทัพกูยังกลายเป็นนี่เป็นผู้มีเกียรติในกองทัพเลย กูได้โล่มาด้วย แค่ไปร้องเพลงน้อย แต่ได้ทำอะไรให้กองทัพไหมไม่ได้ทำ คือเราไม่ได้เราบอกลูกเราไปเรียนเราเรียนจบ ตอนแรกเลยเราไม่จบม.2 นะครับแล้วเราก็เนี่ยชีวิตแม่งก็เนี่ยอดน้ำเน่าเครียด เข้ากรุงเทพมา หางานทำมาโดนหลอกเอาตังไปตะลดตดเตอยู่ข้างถนนแล้วก็มีคนช่วยแล้วบังเอิญได้เข้ามาสมัครรอเป็นนางแบบกับเขาไปประกวดได้เป็นนางแบบได้เข้าวงการอู้ถ่ายโป๊วุ่นวายดังทั่วประเทศแล้วก็ไปเป็นนักดนตรี น้ำเน่าไม่ได้ คือก็เข้ามาปุ๊บนี่ก็ เรียนไม่จบม.3 ครับ แต่เราไปเรียนกศน.ตอนที่เรามีลูกแล้ว เพราะ เราแค่บอกเพื่อจะบอกลูกว่าเกรดมาตรฐานทั่วโลกม.ปลายต้องจบม.ปลายต้องจบ ต้องเรียนม.ปลายให้จบมันเป็นขั้นพื้นฐานครับของประเทศไทยคือม.3 ต้องจบ แต่ทั่วโลกเนี่ย มัธยมปลายเนี่ยคุณต้องจบคุณจะปริญญาหรือไม่ปริญญาจะไปสายอาชีพหรือไม่สายอาชีพแล้วแต่คุณแต่เบสของมันคือต้องม.6 เราก็เลยไปเรียนเพื่อให้จบม.6 เพื่อจะได้เอาเกรดไว้ให้ลูกดูเพื่อให้กลายเป็นแรงสนับสนุนว่าเขาควรจะต้องทำสิ่งนี้ด้วย แต่ถามเราว่าต้องการปริญญาไหมแล้วอยากให้ลูกมีปริญญาไหมไม่แต่เราอยากให้เขาเรียนสายอาชีพอยากให้เขาทำในสิ่งที่เขารักอะครับอะไรก็ได้ครับจะหนุนไปทางนั้นวาดรูปหรือออกดีไซน์เหรอไปทางนู้นเลยครับอ่ะเป็นช่างมอเตอร์ไปทางนี้เลยครับจะเป็นอาชีวะก็ได้นะจ๊ะ ไม่ว่ากันแต่ไปเรียนต่อยมวยนิดนึง อะไรนะครับ พี่เกลได้โล่กองทัพนี้ต้องเรียกกัปตัน <laughs> กัปตันสุกัญญา <laughs> <laughs> ไม่ใช่กัปตันอเมริกากัปตันสุกัญญา <laughs> น่ารักว่ะ เฮ้ยพี่ได้โล่จริงแต่ไม่ใช่โล่แขนไอ้บ้า <laughs> อันนี้ฝากเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ กูโยนใบเกรดให้ด้วยวันสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม เกรดเนี้ยก็แค่มองว่าเราเป็นผู้ที่เขาเรียกอะไรมีความรับผิดชอบสูงไหมสามารถทำคะแนนได้เนี่ยไปเรียนแบบว่ามีเวลาครบไหมแค่นั้นเขาดูความพยายามนะครับเขาไม่ได้ดูหรอกว่าไอ้ ใบเกรดเฮียนี่มีไว้เพื่อประดับว่าคุณเป็นคนที่แบบนี้เป็นด็อกมาเลยเป็นด็อก จบมาแล้วเป็นด็อก แล้วดูด็อกปัจจุบันที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ยด็อกแต่ละด็อกแม่งด็อกจริงๆมันสุด็อกเลยครับ เป็นสุด็อกมากครับเลียชิบหายเลย คือถ้าได้ปริญญามาแล้วคือคุณค่าในความ เป็นคนน้อยลงศักดิ์ศรีหายไปนะครับแล้วก็มองคนอื่นไม่ใช่คนกูว่าประเทศนี้มึงไม่ต้องจบปริญญากันดีกว่า อันนี้ขอพูดแบบตักจากความรู้สึกนะครับส่วนใครที่จะบ้าปริญญานะครับโอ้เนี่ยนะน้องคนนี้ก็เรียนสูงสุกัญญาเจอมาทั้งชีวิตนะอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยโดนบูลลี่เพราะว่ากูเรียนไม่จบ ดูเป็นคนไร้การศึกษา นี่เขาด่าเราเลยไร้การศึกษามาก แต่คนมีการศึกษายังหารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาแต่งรูปกันได้แล้ว ยังตัดต่อวิดีโอเองยังไม่เป็นเลย คนมีการศึกษาบางคนยังต้องไปจ้างเขาอยู่เลย คือมีการศึกษาแต่ต้องหาเงินเพื่อไปจ้างคนอื่นมาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ กับคนไม่มีการศึกษากูทำแม่งเองได้หมดทุกอย่างอย่างเงี้ยกูว่ากูเลิศกว่านะ กูไม่ต้องไปจ้างเขาทำไง คือบางทีคน พอเรียนมาสูงปุ๊บค่านิยมก็จะแบบเนี่ยเธอคนนั้นได้สมควรได้รับการชื่นชมแล้วล่ะเพราะเธอเรียนจบมาสูงมากไม่ใช่ตรรกะในการวัดคนครับ เรียนจบมาขอให้ทำงานอ่ะอย่าให้เขาดูถูกแม่งเรียนสูงทำอะไรก็ไม่เป็นถูกครับอันนี้ถูกต้องครับ ยินดีดี ค่านิยมเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะเช่นเรื่องนี้เป็นต้นนะครับ ค่านิยม อยู่สมมติว่า ค่านิยมที่เราไม่ยึดกับคน ให้เกียรติคนหรือชื่นชมคนเฉพาะที่เขากลายเป็นแบบเนี่ยเขามีปริญญาแบบ 4-5 ใบ กูต้องกราบไหว้อะไรเงี้ยค่านิยมนี้ หายไปเมื่อไหร่ปุ๊บประเทศจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะครับสังคมจะค่อยๆกระเตื้องขึ้น ค่านิยมที่ ชื่นชมคนเฉพาะ รวย เราจะต้องแบบซูฮก คอยกราบไหว้ พยายามตีตนเข้าใกล้อะไรประเภทนี้ค่านิยมประเภทนี้ถ้าหมดไปปุ๊บสังคมก็จะดีขึ้นนะครับ ค่านิยมที่เราควรจะมีแล้วก็ค่อยๆปลูกฝังกันไปเรื่องของเก่าที่ไม่ดีโละทิ้งแม่งไปเลยครับ ของใหม่ที่ดีๆของใหม่จริงๆมันก็ไม่ใหม่นะครับมันเป็นของเก่าความเป็นเสรีชนหรือ สิทธิมนุษยชนเนี่ยครับ คุณค่าของความเป็นคนที่เท่าเทียมกันเนี่ยแม่งไม่ใช่ของใหม่เป็นของโบราณมากนะแต่เรียกร้องกันมานานโคตรๆมันยังมีกลุ่มคนที่ไม่ต้องการให้คนอื่นเท่าเทียมกับตัวเองอยู่เสมอครับนับตั้งแต่คนขาวคนดำผู้หญิงผู้ชาย เอเชียยุโรปที่ตีกันเนี่ยครับ มันเห็นคนไม่เท่ากันเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณแต่ตั้งแต่โบราณมันก็มีการเรียกร้องอยู่เสมอ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันถ้าเรายังมีค่านิยมแบบ มองเห็นพวกเราเท่ากันไม่ได้เห็นคุณค่าของปริญญาเป็นตัวตั้งหรือความร่ำรวยเป็นตัวตั้งหรือความมีชื่อเสียงเป็นตัวตั้งให้เกียรติกันในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีความดีเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งอยู่บนรากฐานของการเห็นคุณค่าของคนอื่นเท่าเทียมกับตัวเองแค่นี้ก็สมควรจะได้รับการเคารพแล้วครับ เวลาคุณจะเลือกอะไรคุณจะเลือกเพื่อนคุณจะเลือกนักบริหารคุณจะเลือกคนเข้ามาทำงาน คุณควรจะเลือกในสิ่งที่เขามองเห็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ เท่ากันกับตัวเขา เขาไม่กดคนอื่น และพร้อมจะช่วยคนอื่น แต่ไม่ใช่ช่วยแบบคนดียะด้วยนะ แบบช่วยแบบช่วยเอาหน้า ช่วยแบบนั้นก็ไม่ต้องนะครับ เพราะพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วทำเพื่อหาเอาผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะ คือค่านิยมถ้าเราเปลี่ยนได้ประเทศเราจะเปลี่ยนแต่ถ้ายังมีค่านิยมเดิมประเทศเราก็ไม่เปลี่ยนล่าสุดมีเรื่องนี้วันนี้ที่รู้อีกเรื่องนึงคือเรื่องของอะไรนะ หนังสือเรื่องอะไรนะตัวเลี้ยงลูกยังไงไม่ให้เป็นเกย์เหรอ เลี้ยงลูกยังไงไม่ให้เป็นเกย์เป็นหนังสือเก่านะฮะของสลิ่มนะครับ บอกเลยว่าโอ้ตากะมึงโคตรป่วย นักบุญทุนชนอื่นใช่ ค่านิยมเนี้ยถ้าเริ่มไม่มีได้เมื่อไหร่เริ่มไม่สนับสนุนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยครับประเทศนี้จะเปลี่ยนครับอันนี้ขอการันตี ดู detail กันสักหน่อย จะด่าใครก็ดู detail เขานิดนึงว่าเขาทำเพื่อใคร